พันตาเท ปาทาคิสุขาธรรมา เอนะสันโตสัพปุริสาโรเกเทวธรรมาเอตาจยาตาคาปิยนาวันตานาราปิจาภมมามารา ตุโรกปาราจเทวตายโมเมตามโนสัจจมัสสะทเวริกาปิจาสพเพสตา ปุญญานิภาคตานิมิสุขโวมาตาอิมินาตาพยาภาสาหนตุสัพเพสัต
ก็ มันก็
อนิคาหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนังมาริทารปังสักขารังสัทธา
มันสำคัญเหมือนกันหน่อยแต่ว่าหนาวสุดคือ สาวัตถี เนปาล ฮะ นักบวชคือการเปิดหน้าเพิ่นว่าถือ บ่ถือหยัง อันวัดลาวทุหันมีพระสี่รูป ในพรรษาในจำพรรษามีสี่รูป เขา พระ พระอยู่ต้นโพธิ์นะเขาบ่จักซ้ำว่าวัดลาวผู้ใดเป็นเจ้าอาวาส เขาบ่ได้จักเด้ ส่วนมากก็มีแต่จารย์คุ้งนั่นล่ะว่ามีกิจนิมนต์ก็นี่มีแต่จารย์คุ้งมาผู้เดียวไม่ได้แต่ละว่า ไอ้สมัยคุมื้อนี่ก็แบบนั้น อืมเห็นเอาเห็นว่าโกนหัวคือจังเฮา หน้านี่หน้าทั่วเนาะเออเฮาก็มาแต่ต่างจังหวัดมาแล้วก็พากันมาเช่าห้องอยู่เออแล้วก็เข้าไปร้านตัดผม โกนผมแล้วก็ พอใกล้สิฮอดแล้ววัดไทยนี่ สวนตาลนม เออมองที่ หลังจากที่พระพุทธเจ้าเพิ่นโปรดสุรินทร์สามพี่น้องแล้ว มีพระอรหันต์ หนึ่งพันรูป เพราะว่า อุโลเวลานี่มีมีมีเพราะว่าอุโลเวลาเนี่ยเป็นฤาษี ไอ้หน้าที่หน้าที่กัสสปะเป็นผู้น้องคน คนกลางนี่มีบริวารสามร้อยแล้วก็ขยา ผู้ลูกผู้น้องสุดท้ายนี่มีสองแสนกว่าเนาะคิดเบิ่งสองแสนกว่าคนสิน้อยสิหลายส่ำใด
เรามาสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสังเวชนียสถานหรือว่าเป็นสถานที่ ดู มาดูแล้วให้เกิดความสลด เกิดความสังเวช ระลึกถึงว่า สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่
लीजिए रख लीजिए
जाम बटोर ले जाइए।
जी आओ।
โอเคแล้ว
जल्दी से ज्यादा देरी नहीं किया क्योंकि हम लोग को अगला साइट सीन नहीं हो पाएगा, इसलिए
छन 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 भैया।
जितना कीजिएगा उतना अच्छा होगा।
เรียบร้อย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เชื้อโรคโดยปริยายยังไงก็อยู่ไม่รอด ยังไงก็อยู่ไม่รอด แบบนี้นะ อยู่ไม่รอดไปหมด
इसको तो इधर तहसील जल्दी से।
की किया हुआ सौ का सौ सौ दूध का पैसा हो गया।
ผมมีตามหลังอยู่
लीजिए आओครับ सौ
อ่าครับ
ये
ไปเราสามแก้ว จ่ายเข้าไปสามสิบ
शाम के ठीक हो गया, दे दिया कि तो
อ้าวสามสิบ
लीजिए, हो गया।
चलो हो गया भैया।